สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ห้องตีบวกของเมืองพอนเตล่านั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องในกิลผมเองนะครับ น้องดิวนะครับผมก็เขาก็ให้มาฉลองนะครับ ให้กาตาน่ามาสี่ ยี่สิบสี่ อันนะครับผมแต่ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสาม นะครับ แตกไปอันหนึ่งครับเมื่อกี้ test นะฮะก็บอกว่าอยากได้บวกสิบสักสองเล่มนะครับผมมาดูกันว่าจะถึงบวกสิบหรือเปล่านะครับผมแต่คนอย่างผมนี่สบายอยู่แล้วนะครับบวกเก้ายังตีมาแล้วนะฮะบวกเก้าบูทยังตีมาแล้วครับแค่บวกสิบกาตาน่านะครับทำไมจะไม่ได้นะครับ มาดูอันแรกกันเลยดีกว่านะฮะมาครับปั๊บสิริมงคลของชีวิตเป็นไงล่ะครับบวกหนึ่งครับเก่งเหลือเกินนะฮะไปครับบวกสองดูครับโอ้โหยากที่ไหนนะครับผมอ่าเห็นไหมดวงไม่ดีไงก็เลยแตกไปนะครับคนอื่นนะครับเป็นไงล่ะบวกสามเท่านั้นแหละอ่าอ่าขอลุงกันหน่อยครับลุงครับเอามาน้อยครับเขาให้มาเขาเอาบวกสิบนะครับลุงนี่บวกสามเองลุงอ่าลุงลุงเขาก็ปานีนะครับผมเดี๋ยวให้บวกสองมาดูนะฮะอ่าเห็นไหมครับซื้อแรกก่อนนะครับอ่าเท่าไหร่ดีสามสิบสี่สิบนี่ฮะอ่าน้ำหนักเกินบันเทิงละไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยวกันครับน้ำหนักเกินไม่เกี่ยวกับการตีบวกนะครับผมอยู่ที่ใจนะครับผมนี่ครับบวกสามครับมาครับบวกสี่นะฮะมาครับบวกสี่แล้วนะฮะอ้าวเฮ้ยตีปลาไม่ได้นะครับกดรัวไปนิดนึงนะครับมาครับมาครับบวกสี่บวกห้าแล้วขึ้นบวกห้าแล้วแล้วแล้วมาบวกห้านะครับเอาไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อนนะครับไปอันอื่นต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะช็อกเกินไปนะครับผมลุ้นเกินนะฮะไปครับนี่ครับบวกหนึ่งนะบวกหนึ่งนี่โอ้โหบวกหนึ่งมันช่างง่ายจริงๆเลยนะฮะทำไมมันต้องลุ้นทุกการตีบวกด้วยนะฮะแค่บวกอาวุธเลเวลหนึ่งมันต้องลุ้นกันขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหบวกสามอย่างง่ายดายนะครับผมนะครับบวกห้าติดสักยี่สิบอันน่ะมันต้องมีหลุดไปบวกสิบสักสองอันนะฮะปึ๊บปึ๊บบวกสี่โอ้โหนี่ครับวันของเขานะครับวันนี้หนึ่งสองโอ้ไม่ได้นะครับผมแสดงว่าน่าจะหันไม่ถูกนะครับผมน่าจะไม่ดีครับต้องหันขึ้นเหนือนะครับผมนี่ครับมาครับบวกหนึ่งครับยังครับยังไม่พอนะครับจัดบวกสองไปอย่างเหนียวแน่นโอ้โหตีปลายอีกแล้ว มาครับ คาตาน่าบวกสามมา นี่มึงบวกสามแตกแล้วเหรอ โอ้โหชีวิต ไม่เป็นไรครับความหวังยังมีนะครับผม เอาไปครับผมบวกหนึ่งครับเราเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผม ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้นะครับผมอย่าท้ออย่าถอยนะครับผมตังค์ไม่หมดเราไม่หยุดตีนะฮะ แต่อันนี้ของคนอื่นครับตีได้เต็มที่นะครับผมเขาให้มาแล้วนะฮะ บวกสามครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กโยกโยกครับโยกโยกเตะขาหลอก เอ็น พี ซี นิดนึงนะครับผม บวกสี่ ไม่ บวกสี่ เราก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับผม อ่ามา ปึ๊บปึ๊บหลับตาหลับตาหลับตานิดนึง บวกสองมึงยังแตก เอาไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับผมวิ่งวนรอบนะครับวิ่งวิ่งวิ่งออกกำลังกายนะครับลดความอ้วนนะครับ ไปครับกลับไปครับ นี่ครับ ให้มันจบจบไปนะครับ นี่ครับบวกหนึ่งครับอัดรัวๆนะครับ เอ็น พี ซี ยังงงครับผม นี่บวกสอง มาครับ เราช้าไม่ได้แล้วครับต้องเน้นความเร็วนะครับผม ความเร็วแม่งก็ไม่ได้ว่ะ เอาสูตรไหนดีวะเนี่ย แอบแอบหลัง เอ็น พี ซี นะครับผมตอนนี้ไสยศาสตร์ทุกทางนะครับนั่งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการไม่เคารพ เอ็น พี ซี นะครับ อ่ามาครับบวกหนึ่งมานะฮะ มาครับผม บวกสองมาแล้วนะครับผม บวกสามมา มามา มาครับมา บวกสี่ สี่มา มามา บวกห้าห้าห้าได้ไหมห้า ไปไป โอ้มาได้แล้วบวกห้านะครับผมโอ้อะไรจะลุ้นขนาดนั้น คือลุ้นเหมือนตีบวกสิบอะ ไม่รู้มันไปเอา feeling มาจากไหนเยอะแยะนะครับผม มาครับผม บวกสองครับ บวกสอง ปึ๊บ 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 เอ้า ไม่ได้แล้วเว้ย ที่ไม่ดี ที่ไม่ดี อ่า มีอีกคนทักมานะครับผมนานนะครับ เอ้ย ของดีๆต้องใจเย็นๆนะฮะ จะมารีบ รีบเร่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ตีบวกนี่ต้องใช้สมาธินะครับผม นะเร่งอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่ไงล่ะ แล้วตัวมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ตัวมันอยู่นี่นะผม เดี๋ยว เดี๋ยว ตีก่อน ตีก่อน อ่า ตี ตี ดูครับ คนเรามันไถตังกันตรงนี้เลยนะครับผม ดูครับ โอ้โห ไถตังนะครับ เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราต้องได้บวกสิบอย่างแน่นอนนะครับผม คนเรานะครับ ถ้าทำบุญนะครับ เป็นไงล่ะ เล่นตัวผู้หญิงแต่แม่งตอบครับนะครับ แม่งหลอกลวง นี่ไงครับ ทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะครับ เราก็จะได้ผลบุญนั้นกลับมานะครับ แบบนี้นะฮะ เป็นไงครับ อื้อหือ บวกสี่แล้ว บวกห้า เป็นไงครับ ผลบุญ ผลบุญมันกำลังมานะครับ ต้องตีต่อนะฮะ มาครับ มา บวกหก บวกหก เป็นไง บวกหก มาว่ะ มาว่ะ ไปไปไป บวกเจ็ด บวกเจ็ด เป็นไงล่ะ ทำบุญหมื่นเดียวนะครับ คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวไหนบอกไม่หวังสิ่งตอบแทน มา เป็นไงเล่า บวกเจ็ด บวกเจ็ด มาแล้ว มาแล้ว มาแน่นอน มาแน่นอน บุญมา บุญมา สิบเค ส่งผลนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สิบเค ไปแล้ว ไปแล้ว สิบเค โอ้ ไปครับ ชีวิตอย่ายอมแพ้นะครับผม ไปต่อนะฮะ อ้าว เฮ้ย หนักเลย ไม่ได้แล้วว่ะ ย้ายที่ เดี๋ยว เดี๋ยว วิ่ง วิ่งรอบห้องก่อน เมื่อกี้นี่ ถือว่าแบบล้างตา ล้างตา เมื่อกี้มือมันลื่น มือมันลื่น เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยว เหลือไม่ถึงสิบอันแล้วเนี่ย เหลืออยู่สิบอัน เขาเอาสองอัน มามา บวกสิบคาตาน่า มันจะยากสักแค่ไหน ถามใจเธอดู นี่ครับ บวกสามครับ บวกสาม มาครับ มา มา หนึ่ง สอง สี่ โอ้โห ได้ครับผม ดูครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า โอ้ เป็นไงล่ะ สเต็ปครับ มันเป็นสเต็ป ต้องนับเลขในใจครับผม ใครแม่งสอนมาเนี่ย หนึ่ง สาม ห้า เนี่ย อ่า บวกหนึ่งครับ บวกหนึ่ง ปึ๊บ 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 เฮ้ย นี่บวกสองนะ เฮ้ย นี่ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็มีบวกห้าตุนในสต็อกอยู่ห้าอัน นะฮะ อ่า นี่ครับ ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว อ้าว เฮ้ย แหลก แหลก อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมึงพระเจ้าช่วย ฮะ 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 แหลก แหลก เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ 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 มีอะไรค่อยๆคุยกัน ไปแล้ว แหลกไปแล้ว แหลกไปแล้ว นิ่งเลย นิ่งเลย อิทธิฤทธิ์เขาสูงจริงๆครับ มาครับ ยัง ยัง ยังจะตีต่ออีก ยัง ยัง ยังอีก ไอ้สรุปมันไปที่เซิร์ฟหรือไปที่เน็ตผมเนี่ย เฮ้ย ได้ว่ะ ตีแหลกๆแม่งก็ได้เว้ย โอ้โห แหลกเละเทะเลยครับเมื่อกี้ ยอดฝีมือจริงๆครับ แหลกค้างๆแบบนั้นนี่ ยังตีได้นะครับ คนจริงนะครับผม บวกสอง มา มา โอ้โห มา มา บวกสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม มา อีกครั้งครับ อีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สี่ ได้เว้ย นี่ครับ นับสเต็ปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า เป็นยังไงล่ะครับ สเต็ปผมบอกแล้วนะครับ นับเลขครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นับให้ตรงนะครับผม เราจะได้ตีบวกอย่างมีความสุขนะครับผม สเต็ปมันต้องมานะครับ มีดนตรีในหัวใจนะครับ หนึ่ง นี่ครับ หนึ่ง นับปุ๊บ ตีได้นะครับผม นี่หลักสูตรนี้ผมใช้มาสิบปีนะครับ แหกทุกรอบ ทุยไม่ใช่นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ครับ สอง อ่า สาม ปึ๊บ นี่ครับ หนึ่ง อ้าว ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สี่ แร่หมดนะครับผม อ่ามาต่อนะครับบวกสี่นะครับผมว่าจะเป็นไงนะครับแต่เดี๋ยวกลัวเสียงจะไม่ดังนะครับผม เสียงต้องมานะครับผมเสียงหนักๆนะครับผม ป๊าบ บวกสี่นะครับบวกสี่ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสี่ อ้าวเฮ้ยลืมลืมลืมไปว่าจะซื้อ เอามาสามสิบอันนะครับผม มาครับ สเต็ปมันต้องมาหนึ่งสองสี่ เป็นยังไงครับ แน่นจริงๆนะครับโอ้มีแมกนัมเบรกนะครับผมโอ้โหไสยศาสตร์พอๆกับผมเลย หนึ่งสองสามห้า ป๊าบเป็นไงครับสเต็ปสเต็ปสเต็ปมันได้นะครับผม อ่า <laughs> โอ้โหแมกนัมเบรกคึกคึกจริงๆเลย อ่าบวกหนึ่งไป บวกสองบวกสอง อ่าชิลชิลยังชิลอยู่ ปึ๊บปึ๊บสองสาม อ่าได้อยู่นะครับผมสเต็ปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสี่ อ่าบอกแล้วครับสเต็ปมันโดนครับสเต็ปมันโดน หนึ่งสองสามห้า อ้าวผิดสูตรนะครับมันเป็นเสี้ยวเวลานะครับผมก็ตอนนี้เราเหลืออยู่ อ่าแปดเล่มนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวตีนี้ก่อนอันนี้เป็นบวกศูนย์เหลืออยู่อันเดียวนะครับผมก็ตีบวกศูนย์ให้หมดก่อน ป๊าบบวกศูนย์นะครับผมปึ๊บปึ๊บเอาบวกห้ามาหนึ่งอัน มาบวกห้ามาบวกห้ามา มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชึบชึบหนึ่งสองสาม หมดแล้วครับ อ่านบวกศูนย์แล้วหมดแล้วนะครับผม ครับต่อไปครับต่อไปครับเรามีบวกห้าอยู่เจ็ดอันนะครับแล้วก็บวกแปดอันนึงนะครับอันนี้น้องดิวให้มานะครับผม ว่า เอ่อ ให้เอาไปตีต่อนะครับผมดูจากสภาพแล้วนะครับยังไงก็ได้บวกสิบแน่นอนครับบวกแปดบวกเก้าบวกสิบนะมันชัวร์อยู่แล้วครับผมเอาเอาบวกห้าก่อนนะฮะ บวกห้าอันแรกนะครับผม หนึ่ง สองสาม โอ้บวกหกอ่ามาต่อไปครับอันบวกห้าต่อไปครับ
Okay.
หนึ่งสองสาม อ่าสเต็ปสเต็ปว่าหนึ่งสองสามสเต็ปหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะฮะ หนึ่งสองสาม นี่เป็นไงเล่าบวกหกครับบวกหก หนึ่งอ้าวอ้าวเฮ้ยยังนับไม่ครบแป้งตีไปแล้วลั่นไม่เป็นไรได้มานะครับยังโอเคครับ หนึ่งสองสาม นี่ครับบอกแล้วสเต็ปสเต็ปมันได้ครับผม บวกห้าไปบวกหกครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเมื่อกี้มันผิดไงผิดไปนิดนึงผิดไปนิดนึง มาครับ หนึ่ง สอง สาม นี่บอกแล้วครับ บวกเจ็ด บวกเจ็ดต้องนับสี่ครับผม อ่า ดูครับ ดูครับ เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนะครับผม สบายสบายครับ ปั๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ไงล่ะ สเต็ป สเต็ปมันได้ว่ะ มาครับ นับ นับ ตั้ง ตั้งสตินิดนึงครับ อ้าว ลั่น ลั่น อันนี้ลั่น เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไง ชัวร์ ชัวร์ อันนี้สเต็ปได้แน่นอน ได้แน่นอนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูครับ โอ้โห ตีชิวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ผิด ผิดไง ผิดไง ไม่ได้ เวลาไม่ใช่ เห็นไหม มา มา บวกเจ็ดอีกอันหนึ่ง ดู ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นยังไงครับ ของเขาดีจริงๆ เหลืออยู่ห้าอันนะฮะ ดูบวกแปดกันบ้างครับ บวกแปดนะฮะ ดูครับ บวกแปดต้องนับห้านะครับผม ดู หนึ่ง สอง สาม ห้า แม่งผิดสูตร ใครบอกให้นับ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม โอเค มา หนึ่ง สอง ตีแม่งเลย เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะ เหลืออยู่สามอันนะครับ ฟุ๊บ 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 เริ่มเครียด เริ่มเครียด เขาบอกจะเอาสองอัน แม่งเหลือให้ตีอยู่สี่อันนะครับผม มาครับ บวกแปด บวกแปดต้องได้ครับ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะ หนึ่ง สอง พอ จบ เห็นไหม จบปัญหา ดู ดู หนึ่ง สอง โอ้โห เป็นไงล่ะ อีกที อีกที หนึ่ง สอง เป็นไง โอ้โห ของเขาดีเว้ย ดูครับ บวกแปด สี่อันนะครับผม ดูกันว่า บวกสิบนี่ สี่อันแน่นอน คน คน คนจริงครับ คนจริงบอกเลย ดู หนึ่ง ไม่ได้ว่ะ สเต็ป สเต็ปยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องหาจังหวะก่อน มันมีเวลา มันมีเวลา ดู ดู ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง เป็นยังไง บวกเก้า บวกเก้า นับสอง นับสอง ได้สูตรแล้ว ได้สูตรแล้ว ดู ดู หนึ่ง สอง อ้าว แร่หมด โอ้โห กูใจหายแวบเลย เอาไป ไป นี่กี่อัน บวกเก้า หนึ่งอัน ใช้หนึ่งเม็ด อันนี้สองเม็ด นี่ห้าเม็ด บวกสิบนะฮะ ใช้ห้าเม็ดพอ ซื้อเยอะไม่ต้อง เอาแค่นี้พอ ใช้แค่นี้ ดู ดู หนึ่ง สอง แม่งไม่ได้ว่ะ
เอาละพักพวกไปต่อ
เฮ้ยคนจริงเว้ย มาครับมาครับบวกสิบบวกสิบแน่นอนบวกสิบ บวกเก้าก่อนอย่าเพิ่งไปบวกสิบบวกเก้า มานับหนึ่งสองสาม อ้าวชิบหายแล้ว ความหวังอันสุดท้ายของหมู่บ้าน หมู่บ้านเฮา ดูครับทุกอย่างครับตอนนี้ ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งอ้าวมา กดกดกด skill โอ้โหใช้ทุก skill ตอนเนี้ย ลุงไหว้ละนะไหว้ละไหว้ละ เขาจะเอาบวกสิบนะ สาธุ เอาใส่ใส่ก่อน ปึ๊บ หนึ่ง ชอบเลขอะไร หนึ่งสองหรือสามนะครับให้เลือกครับ อ้าวหนึ่ง สองสามตี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังหลอกหลอกไว้ก่อนล่อหลอกล่อหลอก มาหนึ่ง ยังไม่นับ หนึ่งสองสามสี่ พอเดี๋ยวทำใจแป๊บเหนื่อยเหนื่อยลุ้นลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ อ่ามาเอาละเอาละเอาจริงละ เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม จบ จบเกม แม่งให้มายี่สิบสี่อัน หมดกันน้องดิวพี่ขอโทษ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการถลุงนะครับคาตาน่ายี่สิบสี่อันนะครับผมแถมด้วยมีบวกแปดอีกหนึ่งอันนะครับผม ผมก็ อ่ะต้องไปหาปี๊บคุมหัวแล้วตอนนี้นะครับผมโอเคครับก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปนะครับ ก็ช่วยมาดูกันหน่อยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ